มาครับมา สวัสดี FC นะครับ วันนี้ บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน เจอเจ๊ฟ้ากำลังปอกคิวนี้พอดีเลยนะครับ3ลูกเลยนะครับ
สามลูกจ้า
ลูกค้าจัดไป3ลูกโอ้โหดูเนื้อสิ อันนี้เป็นเนื้อไหนนะครับ
พร้อมทานค่ะลูกค้าทานพร้อมทานกินมีดกินใจ
อ๋ อเนื้อสุกพร้อมทาน แต่สุกพอดีนะครับเนี่ย สวยงามจริงครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเจ๊ก็จะใส่ กล่องแพ็คให้ลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้ามารับเองหรือเราส่งไปให้ครับ
ค่ะ ปกติส่งค่ะวันนี้ลูกค้าผ่านมา
อ๋อลูกค้าผ่านมาลูกค้าก็เลยแวะมารับเองนะครับ
ก็จะมารับเองค่ะ ได้แล้ว
แต่ลูกค้าโทรมาจองก่อนนะกลัวหมดนะครับ ปกติก็จะหมด ทุกวันนะผม คือไม่หมด หรอกแต่ทุเรียนมันสุกไม่ทันขายนะครับ ถ้ามีก็จะมีแต่ลูกดิบอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็มีเยอะนะครับ รถใหม่กำลังมาอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
กำลังรอเติมนะครับ สวยจริง เต็มไม้เต็มมือเลย สวยจัง ขอบคุณครับ แต่ละลูกนะครับก็จะมี5 ภูครับ5 ภูใหญ่ๆ จุกๆเลยอ่ะ ดู ว้าวขอบคุณครับ สวยงาม สวยจริงครับ สวยๆเหลืองๆ
ไม่มีคนรับสายให้เลยนะพี่บ่าวเนาะ
<laughs> วันนี้แอดมินอยู่ข้างในนะแอดมินก็แพ็คทุเรียนเตรียมไปส่งที่
จ้า
ขึ้นไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับ
กับ เมีย
ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวแม่ค้ารับสายนะครับใจเย็นลูกค้าก็สามารถโทรสอบถาม เข้ามาได้นะครับผมหรือทักไปที่แฟนเพจนะครับผมเพจ ทุเรียนเจ้อ้อมมีขายตลอดปีนะครับผมแฟนเพจหลักของทางร้านนะครับ มาดูลูกที่สอง
ที่สองค่ะ
อันนี้ลูกที่สอง
แม่
เจ๋งครับ สวยงาม ให้ไปหมด
ว่างไหมมาทำงานกับน้านะก่อน
อ๋อ
ก่อนก็มาช่วย
สวยสวย สวยจริง สวยจัด สวยครับ เก่ง หลานกับมิตรภูเก่งๆลูกกับมิตรภูเก่งๆครับ ปอกเก่ง
หลานหลายลูกหลาย
ครับ อบอุ่น เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยครับ
เนาะ สู้ต่อไป มากเลยนะพี่บ่าวนะ
สวยครับเหลืองเนื้อเหลืองเลยนะครับ กล้องอาจจะไม่ เท่าไหร่นะวันนี้กล้องไม่เป็นใจอีกแล้ววันนี้
จริงเหรอ
ครับ
เข้าเลย
มันร้อน แปลก
อากาศมันร้อนเนาะ
ครับ อากาศร้อนๆ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกทั้งอาทิตย์ทั้งวันทั้งคืน พอมาอาทิตย์นี้ร้อนนะ
ฝนตกทั้งวันเลยอ่ะ
เอาใจไม่ถูกเลยเนี่ย ดูเนื้อบักเหลืองอ่ะ เนื้อเหลืองสวยพูใหญ่ๆจุกๆ อันนี้เป็นเนื้อสุกพร้อมทาน
หอมทานค่ะ
สำหรับใครที่จะ ออกมาหน้าร้านก็สามารถออกมากันได้เลยนะครับผม ปักหมุดปัก GPS มาได้เลยนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน เดี๋ยว GPS ก็จะพามาถึงหน้าร้านเลยคิวนี้ก็จัดไป5 ภูเหมือนเดิม ครับ ต่อลูกที่3ลูกนี้จะภูใหญ่กว่าเพื่อนนะ <laughs> ลูกนี้จะภูใหญ่กว่าเพื่อน
แอบใหญ่กว่าเพื่อนนิดหน่อย
ใช่5ภูจุกๆดู ลักษณะลูกแล้ว ถ้าลูกใหญ่ภูก็จะใหญ่ไปด้วยจุกไปด้วยนะครับ ภูใหญ่ต้องปอกไปสวยๆ
ขอยากนิดนึง
ใช่ ลองไปทีละสองเลย มันใหญ่เต็มมือ เต็ม มาแล้วลูกค้ามาแล้ว มาเลยมาเลย
พี่บ่าวหลอกหนู
นึกว่าใช่ไง ไม่เขาเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวก็กลับมา ขากลับ อ๋อเขามากินข้าวก่อน จริงครับ โหภูนี้ สวยจัดประหลัดบอกสวยจัดบ่าวนิพนธ์บอก
ไม่ได้พูดหรอก
ใช่ สวยจริงสวยจังจุกจุก
เป็นของจริงมันเป็นของจริง
ครับ ดูก่อนได้ครับ
เลือกได้เลยค่ะพี่ยังไม่สุกจ้า
80ยังหามๆอยู่ครับ80อันนี้สุกพร้อมทาน
ขีดละ 59 บาทจ้า
แตะดูได้เลยพี่
ชอบภูไหนจ้าแพ็คไหนจ้าเดี๋ยว ช่างให้จ้า
มันใหญ่มาก นี่ไง มาเลยจ้า
ก่อนได้จ้า
สวย อยู่นี้3ลูกเดี๋ยวลูกค้ามารับเองหน้าร้าน ลูกค้าโทรมาแล้วกำลังออกเดินทางมา
ถ้าเป็นคนนี้เขาจะจอดตรงห้องน้ำ เขาจะไม่จอด
สวย
เป็นแผนเดินออกจากห้องน้ำแล้วเดินท่อ เป็นห้องน้ำไปเขาจะไม่เจอ น้ำห้องน้ำ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใหญ่มากอันนี้ลูกค้าเจ้าเดียวนะครับเนี่ย3ลูก
แต่นะ
เด็กมากเลยจัด
เรียบร้อย สามลูกนี่สวยครับ
ยิ้มก่อนเปลี่ยน
ขอบคุณครับ
แมมเพิร์ส
นี่เดี๋ยวเจ๊ก็จะไปซีล กันลมกันฝุ่นเข้านะครับ ซีลให้ลูกค้าถ่ายรูป สวยๆให้ลูกค้าดูนะครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับผม ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคนร้านเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับผม มีทุเรียนทุกวันเลยนะครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ